สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำยำทูน่า ทูน่าที่แจ็คเลือกใช้ในวันนี้ก็คือซีเล็คทูน่าสูตรอาฟเตอร์ยำ ทูน่าพร้อมยำใครทำก็อร่อย เป็นการจับมือกันระหว่างซีเล็คทูน่าและร้านยำอาฟเตอร์ยำร้านดังแห่งพัทยา ในกระป๋องนี้ก็จะเป็นเนื้อทูน่าคุณภาพดี และน้ำยำสูตรอาฟเตอร์ยำซึ่งเป็น base อยู่แล้วนะครับ วิธีการทำไม่ยุ่งยาก เดี๋ยวมาดูสิ่งที่ต้องเตรียมกันครับ ก็จะมีหอมแขก พริกจินดาแดง มะนาว และวันนี้จะเพิ่มเติมก็คือข้าวโพดหวาน อันนี้แจ็คก็ต้มไว้แล้วนะครับ ฝานเป็นแผ่นแบบนี้ใช้ครึ่งฝัก เดี๋ยวเราเริ่มหั่นหอมแขกและพริกได้เลยครับ หอมแขกก็ใช้ไม่เยอะนะครับ ใส่ตามใจชอบ ใช้ครึ่งหัวพอแล้วครับ พริกจินดาแดง ชอบมากก็ใส่มากได้ครับ อันนี้ตามใจชอบได้เลย พอหั่นพริกกับหอมเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเปิดฝาทูน่าได้เลย เดี๋ยวดูเนื้อทูน่านะครับ โอ้โห เป็นไงครับ เนื้อสวยมากๆ กลิ่นหอมด้วยนะครับ เทเนื้อทูน่าใส่ชามไว้ก่อน แจ็คใช้หนึ่งกระป๋อง นี่นะครับ เนื้อจะเป็นชิ้นๆแบบนี้เลย เราก็ใส่หอมลงไป ตามด้วยพริก ใส่ข้าวโพดหวานลงไป แค่นี้พอครับ คนให้เข้ากัน แล้วก็บีบมะนาวเพิ่มครับ อืม กลิ่นหอมมากๆเลยครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำมาใส่จาน นำข้าวโพดหวานที่เหลือมาใส่เพิ่มครับ สำหรับใครที่ชอบเผ็ดๆนะครับ สามารถใส่พริกเพิ่มได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ยำทูน่าสูตรอาฟเตอร์ยำ ทูน่าพร้อมยำ ใครทำก็อร่อย เดี๋ยวเรามาชิมกันดูครับ อื้อหือ เนื้อทูน่าเน้นๆเลยนะครับ อืม อืม คำเดียวไม่พอนะครับ อืม อร่อยมากๆเลยครับ อย่างที่บอกถ้าใครชอบเผ็ดกว่านี้ก็เติมพริกได้ ใครชอบให้เปรี้ยวกว่านี้ก็บีบมะนาวเพิ่ม แต่ว่าน้ำยำของเขาเนี่ยมีรสหวานกลมกล่อมอยู่แล้วครับ อร่อยมากๆครับ ถ้าใครอยากทำตามก็นี่เลย ทูน่าสูตรอาฟเตอร์ยำ หาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศ อย่างเช่นท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ต โลตัส บิ๊กซี และเซเว่นอีเลฟเว่น ไปซื้อมาทำตามกันดูนะครับ วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ